เปลี่ยนใบมีดแบบง่ายๆนะครับ นำเหล็ก หรือไขควงก็ได้นะครับ เสียบตรงที่รูสลักครับเขาจะมีสลักข้างใต้ จากนั้น หมุนออกนะครับ จากนั้นถอดใบเก่าออกนะครับ เช็คทำความสะอาดนะครับ จากนั้นใส่ใบใหม่นะครับ ขันเข้าที่เดิมครับ เป็นอันเสร็จครับ แบบง่ายๆนะครับ สบายๆครับ ตามสไตล์ A-Tricks ขอบคุณครับ